สวัสดีค่ะนักเรียนในคลิปวิดีโอนี้ครูจะมาอธิบายวิธีการวิเคราะห์กราฟเพื่อให้ได้มาซึ่งค่าของ g นะคะ ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องมาดูที่สมการตั้งต้นของเราก่อนนะคะ ว่าสมการตั้งต้นของเราว่ายังไงนะคะ สมการการแกว่งลูกตุ้มนาฬิกาอย่างง่าย หาค่าเวลาได้จาก t เท่ากับ2พายรากที่ 2 ของ L ส่วนด้วย g นะคะ เพื่อให้ได้กราฟมาเป็นเส้นตรง เราจำเป็นจะต้องทำให้รูทนี้หายไปก่อน วิธีการทำให้รากที่ 2 นั้นหายไปนั่นก็คือการเทคยกกำลัง2เข้าไปทั้งสองข้าง เราจะได้เป็น t กำลัง2เท่ากับ4พายยกกำลัง2 L ส่วนด้วย g นักเรียนสังเกตเห็นในกราฟของเราใช่ไหมคะ ว่าแกน y ของเรานั้นคือ t กำลัง2ในขณะที่แกน x ของเรานั้นก็คือ L ค่ะ นั่นหมายความว่าเราจะต้องดึง L ออกมาให้หาร t เพื่อที่จะได้ค่า slope ออกมาใช่ไหมคะ เพราะอะไร เพราะค่า slope ของเราหาได้จาก slope มีค่าเท่ากับเดลต้า y หารด้วยเดลต้า x เพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องเอา L ที่คูณอยู่ย้ายมาฝั่งซ้ายมือก็จะกลายเป็นหาร เพื่อให้ได้ความสัมพันธ์เป็นค่า slope นั่นเองค่ะ ดังนั้นเราจะนำ L ของเรามาหารกับ t ด้านสมการด้านซ้าย เราจะได้ t ยกกำลังสองหารด้วย L ส่วนที่เหลือเหลืออะไรบ้าง ที่เหลือก็จะเหลือ4พายยกกำลังสองส่วน g ใช่ไหมคะ ด้านขวามือของเรา เราก็จะได้4พายยกกำลังสองส่วน g นักเรียนคะ การทดลองในส่วนนี้ พอเราหาค่า slope ได้แล้ว เราจะนำค่า slope ของเราหรือผลจากการทดลองของเราเพื่อมาหาค่าของ g จากสมการที่ครูพูฟให้นักเรียนดู เราจะเห็นได้ว่าค่า slope ของเรามีความสัมพันธ์กับค่า g คือ slope มีค่าเท่ากับ4พายยกกำลังสองส่วน g ดังนั้นถ้าเราต้องการหาค่า g เราก็เพียงย้ายสมการใช่ไหมคะ g มันหารอยู่กับ4พายยกกำลังสองย้ายมาซ้ายสมการ เราก็จะกลายเป็นคูณ ส่วน slope คูณกับ g อยู่ย้ายลงมาด้านขวามือของสมการ เราก็เลยได้ค่าของ g มีค่าเท่ากับ4พายยกกำลังสองหารด้วย slope นะเราก็จะได้สมการที่หาค่า g ได้แล้วจากการทดลองของเรา เห็นไหมคะ การทดลองง่ายๆ เราก็สามารถที่จะหาค่า g ออกมาได้แล้ว ถ้านักเรียนไม่เข้าใจนักเรียนสามารถย้อนกลับดูคลิปนี้ได้เลยนะคะ คลิปนี้ขอเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ